สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้มาประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้มี mix เข้ามา สอง ตัวนะครับผมมี Yamaha นะครับแล้วก็ Alto นะครับผม Alto เป็น mix เล็กนะครับผมเป็น mix เล็กนะครับ วันนี้มีเอฟเฟกทั้ง สอง ตัวนะครับ วันนี้จะมาเริ่มตัวแรกนะครับผมตัวแรกเป็น เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผมเป็นของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ Made in Indonesia นะครับผมเป็นผลิตอินโดนะครับ สภาพสวยนะครับผมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ด้านใต้นะครับพลาสติกสวยนะครับผมพลาสติกสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม จากหนึ่งถึงหกจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผมจากหนึ่งถึงหกมีคอมเพรสเซอร์นะครับ มีอยู่สอง aux นะครับผมมีหนึ่งเอฟเฟกนะครับผม มีสองกรุ๊ปนะครับ ช่องกรุ๊ปจะเป็นกรุ๊ปสเตอร์นะครับผมสเตอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้แปดช่อง mono นะครับผม แปดช่อง mono นะครับ สิบช่องไมค์นะครับผม มีสี่สเตอร์นะครับ ทั้ง mono รวมสเตอร์จะมีอยู่สิบหกช่องนะครับผม mono รวมสเตอร์มีทั้งหมดสิบหกช่องนะครับเฉพาะ mono มีแปดนะครับผม มีสิบช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม มีเอฟเฟกในตัวเอฟเฟกเสียงดีนะครับผมเป็นของแท้ Made in ตัวนี้ Made in Indonesia นะครับ Made in Indonesia นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะครับเป็น Made in Indo นะครับผม ด้านบนนะครับผมเป็นของแท้นะครับผมรับประกันของแท้นะครับ รับประกันของแท้นะครับผม Made in Indonesia นะครับผมตัวนี้ผลิตอินโดนะครับ พลาสติกสมบูรณ์นะครับผมไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ หัวแจ็คยังเงาอยู่นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีข้อแคกนะครับผม หม้อแปลงหม้อแปลงไม่เดิมนะครับผมหม้อแปลงไม่เดิมนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงไม่เดิมนะครับผมหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงไทยนะครับผมเป็นหม้อแปลง Made in Thailand นะครับ ไม่ร้อนนะครับผมไม่ร้อนนะครับวันนี้เปิดทั้งวันแล้วนะครับผม หม้อแปลงจับได้นะครับไม่ร้อนนะครับผม ไม่มีจีไม่มีฮัมนะครับผม ไม่จีมาฮัมนะครับผมตัวนี้ใช้บันทึกเสียงอยู่นะครับ ถ้ามีจีมีฮัมจะออกเสียงจะออกลำโพงนะครับผม ตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับผมราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพใหม่นะครับ สภาพตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สภาพใหม่นะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับผมเดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับ เช็ค ทดสอบ หนึ่ง สองเอฟเฟกต์ ของ Yamaha นะครับผม เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Yamaha นะครับผมซื้อใหม่ สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน นะครับผม ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวก สองร้อย บาทนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผมเอฟเฟกต์ใช้งานได้นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับผมไม่มีข้อแคกนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เปิด test ทั้งวันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม test ให้นะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มจากช่องที่สามนะครับหนึ่ง สองใช้ไมค์อยู่นะครับผม ต่อไปเป็น เก้าสิบ นะครับผม เก้าสิบ จะเป็นสเตอร์นะครับแต่ว่าช่อง L จะเป็น mono นะครับผมแล้วก็ช่องด้านบนนะครับจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมเป็นช่องไมค์ได้นะครับ ช่อง เก้าสิบ นะครับผม ถ้าเสียบเฉพาะขา L ก็จะเป็น mono นะครับ ถ้าเสียบเฉพาะขา L จะเป็น mono นะครับผม ต่อไป สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ต่อไป สิบสาม สิบสี่ นะครับผม สิบสาม สิบสี่ จะเป็นช่องสเตอร์นะครับ ช่อง สิบสาม สิบสี่ จะไม่มี gain นะครับผมจะมี gain เฉพาะ หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก จะไม่มี ตัว gain ด้านบนนะครับผม volume สีขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับผม เอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับเอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับ มีอยู่ สิบหก โปรแกรมนะครับผมสำหรับตัวเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา แปดพัน ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับผมตัวทีนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับผมราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับเก็บปลายทางบวกสองร้อยบาทนะครับผม ตัว เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับผม เช็ค ทดสอบหนึ่ง สอง ตัวเอฟเฟกต์ก็เสียงดีนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับโปรแกรมที่หนึ่งนะครับผม โปรแกรมที่สองนะครับ check one two ทดสอบหนึ่ง check one two ทดสอบ โปรแกรมที่สามนะครับ ส่วนมากก็ใช้หนึ่ง สองนะครับผม check one two G A R G A R เอฟเฟกต์เสียงดีนะครับผมเป็นของแท้นะครับผมย้ำเป็นของแท้นะครับราคาไม่แพงนะครับผม ราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้มาราคาถูกๆนะครับผม เป็นของแท้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ ดีกว่าซื้อของก๊อปนะครับผมราคาไม่แพงนะครับซื้อใหม่ก็สอง สองหมื่นกว่านะครับผม สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า นะครับ ตัวที่สองเป็นของแอนโต้นะครับผม เป็นมิกเล็กนะครับผมตัวนี้เป็นมิกเล็กนะครับ ตัวนี้สภาพอาจจะเก่านะครับผมสภาพเก่านะครับ ของพี่ๆจากสระบุรีนะครับผมส่งมาฝากรีวิวนะครับ แต่ว่าลอง test แล้วใช้งานได้นะครับผม สภาพภายนอกนะครับ สภาพภายนอกนะครับผม เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งสี่ศูนย์นะครับผมหนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม ของ Anto นะครับ Anto จะเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับผมเป็นแบรนด์ของอิตาลีนะครับ แบรนด์อิตาลีผลิต China นะครับผม เดี๋ยวจะเริ่ม test เสียงให้นะครับ ที่สองนะครับผม ต่อไปสามสี่นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับผมราคา สองพันห้าร้อย นะครับเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้จะมีอยู่สี่ mono นะครับผม สี่ช่อง mono สี่ช่องไมค์นะครับ แล้วก็มีอีกสองสเตอร์นะครับผม ห้า หก เจ็ด แปดจะเป็นสเตอร์นะครับ สุดท้ายนะครับผม สุดท้ายเจ็ดแปดนะครับ เสียงดีนะครับผมแอตโต้รุ่นนี้เสียงดีนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าพร้อมโอนเงินสด สองพันห้าร้อย นะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สินค้าทุกทุกชิ้นทุกรายการรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับมีเอฟเฟกต์ในตัว volume อาจจะหลวมๆนะครับผมราคาตามราคาตามสภาพนะครับผม volume อาจจะหลวมๆนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ทุกช่องนะครับผม มีเอฟเฟกต์อยู่สองหัวนะครับผมใช้เอฟเฟกต์ผสมกันได้สองหัวนะครับ เอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับผม volume ช่องที่หนึ่งอาจจะมีข้อแค่นิดหน่อยนะครับ ต้องไปล้างเอานะครับผมไปล้างเอานะครับ volume นะครับผมหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนนะครับผม แต่ถ้า ไม่คิดอะไรมากนะครับผมก็ล้างๆเอานะครับราคา สองพันห้าร้อย นะครับผมราคา สองพันห้าร้อย นะครับเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ของพี่ๆส่งมาฝากนะครับ หม้อแปลง เป็นหม้อแปลงไม่เดิมนะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับ <laughs> ปกติรุ่นนี้หม้อแปลงจะเล็กนิดเดียวนะครับผมตัวนี้หม้อแปลงใหญ่นะครับ ดีกว่าหม้อแปลงเดิมนะครับผม ดีกว่าเยอะนะครับ <laughs> ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมเป็นของแอนโต้นะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับผมวันนี้มาสองชิ้นสองรายการนะครับผม สนใจก็โทรสอบถามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม ร้านอยู่บ้านไผ่นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับทางเข้าวัดป่านะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับเข้าซุ้มประตูมาเลยนะครับผมเข้าซุ้มประตูวัดมาเลยนะครับเข้ามาอยู่ร้อยเมตรขวามือร้อยเมตรนะครับผม วันนี้มี พี่ๆเข้ามานะครับเข้ามาแล้วเลยไปรัดเลยไปถึงไอ้ ป่าสวนยางนะครับ <laughs> เลยเลยไปเป็นกิโลนะครับ เข้ามาไม่ไกลนะครับผมเข้ามาจากปากซอยจากปากทางมาร้อยเมตรนะครับผมอยู่ขวามือนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นป้ายนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นป้ายนะครับพอดีเพิ่งย้ายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม สังเกตหลังคาสีดำๆนะครับผมหลังคาสีดำๆเป็นโดมหลังคาสีดำๆนะครับ อยู่ขวามือนะครับผม เดี๋ยว ไม่เกินอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นป้ายนะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรสอบถามได้นะครับผมมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับ ลูกค้าไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้นะครับผมลูกค้าใหม่ขอมัดจำนะครับผม ชิ้นละร้อยสองร้อยไม่แพงนะครับผมมัดจำซื้อใจกันนะครับซื้อใจกันนะครับผม ร้อยสองร้อยนะครับผมตามสภาพสินค้านะครับ แต่ว่าลูกค้าประจำส่งได้เลยนะครับผมไม่ต้องมัดจำนะครับไม่ต้องมัดจำนะครับผม สำหรับลูกค้าที่เคยสั่งสินค้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม อย่าลืมดูแลสุขภาพดีๆนะครับอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับผม จากใจร้านเครื่องเสียงสุทินสาวนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ